อิติปิโสภควา พระบรมศาสดาทรงมีกิตติศัพท์งามฟุ้งขจรไปในหมู่มนุษย์เทวดาพรหมตลอดหมื่นโลกธาตุด้วยพระคุณ อรหัง ทรงเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลายสถิตในที่ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย ทรงเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสและวาสนาคือความคุ้นเคยที่เนื่องด้วยกิเลสนั้นๆ ทรงเป็นผู้กำจัดอริข้าศึกคือกิเลสทั้งหลายด้วยอริยมรรค ทรงเป็นผู้ทำลายกิเลสคืออวิชชาและตัณหา ที่เป็นมูลเหตุแห่งสังสารวัฏ ที่หาเบื้องต้นมิได้ให้สิ้นสุดลงด้วยศีลของพระองค์ ด้วยพระวิริยะของพระองค์ ด้วยพระญาณปัญญาอรหันตมรรคญาณของพระองค์ ทรงสิ้นกรรมด้วยศรัทธาของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ทรงมีจิตบริสุทธิ์ผ่องใสปราศจากกิเลส ไม่มีความเศร้าหมองไม่มีความเร่าร้อน เป็นผู้ควรซึ่งปัจจัยและบูชาวิเศษของบุคคลทั้งหลาย ทรงเป็นผู้ควรซึ่งทักษิณาอันเลิศ ไม่มีความลับคือไม่ทรงกระทำบาปแม้ในที่ลับทั้งปวง จึงทรงพระนามโดยคุณว่าอะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ทรงเป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบ ด้วยพระองค์เองในธรรมทั้งหลายคือ ทรงรู้ธรรมที่ควรรู้ยิ่ง ทรงรู้ซึ่งธรรมทั้งหลาย ซึ่งเป็นธรรมที่กำหนดรู้ ทรงรู้ซึ่งธรรมทั้งหลาย ที่เป็นธรรมที่ควรละ ทรงรู้ซึ่งธรรมทั้งหลาย ซึ่งเป็นธรรมที่ควรกระทำให้แจ้ง ทรงรู้ซึ่งธรรมทั้งหลายที่เป็น ธรรมที่ควรเจริญ เหตุนั้นจึงทรงพระนามโดยคุณว่าสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน ทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะอันยอดเยี่ยม วิชาสามคือ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติ ทิพยจักขุญาณ เห็นจุติการตายอุบัติการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นไปเพราะกรรม อาสวัคยญาณ พระปัญญาทำลายกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น ทรงถึงพร้อมด้วยจรณธรรม ความประพฤติอันประเสริฐ15คืออธิศีล4 อธิจิต4 พระสัทธรรม7 ทรงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณด้วยวิชาเหล่านั้น ทรงเข้าถึงความเป็นผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้วยจรณะเหล่านั้น ทรงรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ด้วยพระสัพพัญญุตญาณนั้น ทรงเว้นสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ ทรงกล่าวชักนำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกด้วยพระมหากรุณาธิคุณนั้น เพราะเหตุนั้นสาวกของพระองค์จึงเป็นผู้ปฏิบัติดี มีส่วนได้เข้าถึงวิชชาและจรณะเหล่านั้นด้วย เหตุนั้นจึงทรงพระนามโดยคุณว่าวิชชาจรณะสัมปันโน อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อนุตตโร ทรงเป็นพระมหาบุรุษที่ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าด้วยศีลคุณ สมาธิคุณ ปัญญาธิคุณ วิมุตติคุณ และวิมุตติญาณทัศนคุณ ปุริสธรรมสารถิ ทรงฝึกทรงนำไปซึ่งบุรุษ ซึ่งพุทธบริษัทผู้ฝึกได้ แต่ยังไม่ได้รับการฝึก คือทรงให้เข้าถึงสมาธิแก่ผู้มีศีลอันหมดจดดีแล้ว ทรงให้เข้าถึงมรรคปฏิปทาแก่ผู้มีศีลสมาธิอันหมดจดดีแล้ว เหตุนั้นจึงทรงพระนามโดยคุณว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง ทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงสั่งสอนด้วยประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน ทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายคือเทวดาและมนุษย์อุกฤษ เมื่อฟังพระสัทธรรมของพระองค์แล้วได้เข้าถึงวิมุตติความหลุดพ้นในปัจจุบันภพนั้น หรือแม้ได้เป็นอุปนิสัยสมบัติจะมีส่วนแห่งมรรคผลในอัตภาพที่สองที่สามเป็นต้น ด้วยพระสัทธรรมของพระองค์เหล่านั้นเหตุนั้นจึงทรงพระนามโดยคุณว่า สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ทรงเป็นผู้รู้แจ้งเยยธรรมที่ควรรู้ยิ่ง ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ที่ควรรู้ยิ่ง และทรงยังสัตว์เหล่าอื่นให้รู้ตาม เพราะเหตุนั้นจึงทรงพระนามโดยคุณว่าพุทโธ ภควาทรงคุณวิเศษอันเป็นอุตมะผู้ประเสริฐสุด เพราะภาคยธรรมคือกุศลอันถึงฝั่งแห่งพระบารมีมีทานศีลเป็นต้น จึงยังสุขทั้งที่เป็นโลกิยะ สุคติภพทั้งที่เป็นโลกุตระให้บังเกิดแก่พระองค์ จึงทรงพระนามโดยคุณว่าภควา